มากินเร็ว
เอามา
หมารอนะ มากินเร็ว
ให้หมากินทิชชู่มันจะ healthy ได้ยังไง
กินเร็ว
ให้หมากินอะไรก็ไม่รู้
หมาน่ากิน healthy thing เหรอ
Did it healthy?
จ้ะ มากินเร็ว กินเร็ว มากิน
กินแล้วกินแล้วค่ะมาม่า have enough แล้วมาม่า have enough thank you ทิชชู่ชาลิสา not put in your mouth ชาลิสา this is มัน not funny ค่ะลูก not make joke did it not make joke cannot can make joke did it not funny เอาออกมาค่ะทิชชู่มันกินไม่ได้มัน dirty มันสกปรกกินผักอ่ะกินไปแต่ว่าไม่กินทิชชู่ถอดออกมา เร็วๆ ลูกกินไปนะเดี๋ยว ลูกจะปวดท้อง เดี๋ยวพยาธิในท้องอ่ะมันจะร้องไห้เลยกินทิชชู่มันไม่มีสารอาหาร นั่น ทำดีๆกินลงไปเดี๋ยวพยาธิมันร้องไห้เลย มันบอกว่ากินอะไรเข้าไปไม่อร่อยมันไม่ชอบ มัน not healthy พยาธิมันไม่ชอบ กินผักค่ะ
ไม่เอา
พยาธิมันชอบผักถ้าเกิดว่าเด็กกินผักเข้าไปนะ พยาธิมันจะ happy เลย yes
ยังไม่อยากกินผัก
อ้าวทำไมอะคะ แล้วทำไมต้องเอามาบังคับหมามา
กินเร็ว
ทีป้อนหมามาบังคับหมามาบังคับจัง บังคับให้หมามากินผัก เวลาหมามากินมันก็บอกว่าหมามากินเหมือนวัว
Come on, you almost go. Come on, eat all of your food. Come on.
หมามา must be grow
Yeah.
แม่จะต้องโตค่ะแม่จะต้องกินผักแม่ต้องกินอาหาร
Mama, Pakistan.
บังคับคนอื่นละที่หนึ่ง
มากินเร็ว
เอากินค่ะกิน
กินเร็วมามา
มันกินไม่ได้ค่ะลูกขา
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่ของกินจริงค่ะ
กินเร็ว กินอันนี้กินจริงเร็ว
อ๋อ อย่าบังคับหมามาตะ โดนฟันหมามาเจ็บเลย
มา มากิน
อ๋อ
มาไม่ยังไม่อ่ะ มามาทีที่ไหม ทีที่ไหม
เรียก
มากินเร็ว มากินเร็วอ้าปากแบบนี้ มากินเร็ว มามันยำนี่ไหม
กินแล้วยัมมี่ค่ะ
See I told you ไหมมามา
<laughs> บาดลูกไปเอาไปปนกับทิชชู่แล้วแล้วลูกหมามาไอ้หมามากินบังคับหมามากินเนี่ยนะ เอาลูกกินด้วยแต่มันเทสสิ
ไม่มากิน
อ่า
มากิน มา
เบย่าหมามาจะอ้วก เฮ้ยไม่เอาหมาไม่เอาละ
Come on, it is growing. Come on, มาอ้าปากแบบนี้
อ้าวยังไง
อ่ะ
อืม อ้าว อืม
มาไม่เอา มากินอ่ะ
อ้าว
มาเสียงกัน
อ้าว
มาที่มันที่นี่มามา
เตซี่ค่ะเตซี่
ที่ทุอยู่
อืม
มาอ้าแบบนี้
อ่ะพอแล้วพอแล้วมา
อ่ะ
enough
อ่า
อ้าว
กิน แบบนี้
อ่า
มามา now that enough for today.
โอเคค่ะ โอเค โอ้โหมามา so happy เลยค่ะลูก เย้มามา happy
See you.
เด็กอะไรชอบบังคับมามา
เรียกรัก ล้างอันนี้ไปก่อนนะ
อ๋อไปล้างแล้วเหรอคะโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ